สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตาแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปก่อนนั้นเด้อพี่น้อง สาวตุ้มไปล่องเรือเนาะ จนว่าค่ำว่ามืดพู้นล่ะ ตะเว็นก็ค่อยตกน้ำป๋อมแป๋มไปแล้วเนาะ เพิ่นก็เปิดไฟนำริมทะเลสาบ อันนี้คือเรือตำรวจเนาะพี่น้อง เพิ่นมาคอยปกป้องสอดส่องดูแลประชากร ไทบ้านไทเมืองเพิ่นก็มาริมทะเลสาบเนาะพี่น้อง เพิ่นสิมีการแสดงละเล่นแสงไฟ สิคือจั่งประเพณีไหลเรือไฟไปจั่งซั้นล่ะเบิ่งทรง การแสดง เอ่อ แสงไฟเนาะ จากโดรน โอ้ เพิ่นเฮ็ดดีพี่น้อง งาม แม้นอากาศสิหนาวเย็นก็มีความตื่นเต้นหวาดเสียวทางในเนาะ เห็นแสงไฟ โอ้ งาม เป็นการจำลองการเกิดของฝนและหิมะเนาะ สาวตุ้มสิมีคลิปเต็มมาให้พี่น้องได้เบิ่งหลังจากคลิปนี้ อันนี้ก็เอาน้ำจิ้มน้ำฮวดหน้ามันไปซะก่อนเนาะพี่น้อง สาวตุ้มสิเน้นไปทางบรรยากาศกับความสวยงามเนาะ ดื่มด่ำชุ่มฉ่ำโรแมนติก เป็นคลิปที่ใช้เวลาบ่เหิงดอกพี่น้อง เพราะว่ามันหนาว อีกอย่างหนึ่ง อย่างที่สองคือสาวตุ้มต้องเดินทางกลับบ้าน มันไกลเติบจากนี่ ริมน้ำทะเลสาบนี่ ไปสถานีรถไฟก็สิประมาณสองกิโลเมตร แต่ว่ามันก็คนหลายวุ่นวันคือพี่น้องเห็นนั่นล่ะ ก็บ่ได้เป็นตาย้านตากลัวเนาะ บ่มีคนตีกันคือบ้านเราดอก สาวตุ้มก็เลยต้องฟ้าวเมือเนาะ อีกอย่างหนึ่งใส่เสื้อผ้ามาบ่พอความหนาว มันคำนวณผิด ตอนแรกว่าสิบ่ได้ไปนะ บัดนี้พอได้ออกไปแล้วมันโลดหนาว ตอนนี้สาวตุ้มได้มาฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้อง มาฮอดบ้านก็ถ่ายเอาวิวบรรยากาศ เอ่อ บริเวณบ้านสาวตุ้มเนาะ มาให้พี่น้องเบิ่ง ขี้ฝ้าก็หลายหลายเดะ คือฝนสิตก ส่วนอีเกิ้งก็ถูกบดบังโดยเมฆหมอกเนาะ มาฮอดบ้านอาบน้ำอาบท่าเดะบัดนี้ก็สิเข้านอน มื้ออื่นสาวตุ้มก็เฮ็ดเวียกอีก ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งสีดำนำ สิได้บ่ดับบ่พลาดคลิปงามงามของสาวตุ้มสิตามมาอีกเด้อ สิมีหลายบรรยากาศพี่น้อง ยามแล้งสาวตุ้มก็จะเอาบรรยากาศยามแล้งมาให้พี่น้องเบิ่ง ยามฝนก็เอามาให้เบิ่งยามฝน ยามหนาวก็เอาหิมะมาให้เบิ่ง แล้วก็ยังสิพาพี่น้องออกไปนอกสถานที่ สำหรับคลิปนี้เนาะ สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ